สวัสดีครับท่านผู้ชมเกม Dynasty Heroes นะครับ วันนี้ก็เหมือนเดิมนะฮะผมจะพาท่านผู้ชมไปดูศึก PVP ประลองยอดฝีมือสุดมันนะครับ เหมือนที่เราได้ดูกันเมื่อวานนะฮะก็ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณผู้ติดตามทั้ง 35 ท่านนะฮะก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ กดติดตามช่องเล็กๆช่องนี้นะครับ เราจะก้าวไปด้วยกันเราจะไปพร้อมกันนะฮะ ขอบคุณมากๆนะครับโอเคเราไปดูกันที่สนามประลองยอดฝีมือของเรากันเลยครับ ประลองยอดฝีมือนะฮะวันนี้จะมีกี่คู่นะครับวันนี้จะมีกี่คู่กันเอ่ย เดี๋ยวผมไล่ดูก่อนนะครับผมไล่หาก่อนนะ มันจะมีไหมล่ะเนี่ย มีนะครับ เป็นสนามที่10นะครับสนามที่10นะ3ชั่วโมงที่แล้วนะฮะก็เป็น76ล้านปะทะกับ80ล้านนะครับเป็นจกก๊กปะทะกับวุยก๊กนะฮะโอเคเราไปดูกันเลย พลังลบที่ต่างกันประมาณ4ล้านนะฮะทีมขวามือจะได้เปิดก่อนนะครับ6-4นะฮะเสี่ยวเกี้ยวทีมขวาเปิดมาก่อนครับ น้องกวางทีมซ้ายฮิวเลือด เสี่ยวเกี้ยวทีมซ้ายตามไปติดฮะ ออกมาอีกครั้งครับทีมขวา จูกัดเหลียงยิงเข้าไปไม่รอช้าครับ ติดมึนงงไป2ตัวครับสวยงามเป็นเตียวเลี้ยวกับเตียวครับนะ ตันกงตีเข้าไป เราปีฮิวเลือดให้ทีมนะฮะ เสี่ยวเกี้ยวครับ ตานี้ทีมซ้ายกำไรดีกว่านะมีเล่าปีฮิวเลือดนะฮะ จูกัดเลี้ยงยิงไปอีกครั้งนะครับออก skill ได้บ่อยมากนะฮะ1ล้านนะครับติดเผาไหม้ไป2ไม่ใช่เผาไหม้ <laughs> ติดมึนงงนะติดมึนงงไป2ตัวเป็นเตียวครับกับตัวละครหลักนะครับ กวนอูตีเข้าไปซัดเขาบอกแรงมากเลยครับกวนอูบวก9นะ แบกทีมได้ดีใช่ย่อยเลยนะครับ สังเกตทีมซ้ายนี่ก็เป็นสายลดโทสะอยู่นะ skill ประสานของจูกัดเหลียงนะก็ติดมึนงงแล้วก็ลดโทสะด้วยนะครับ ส่วนตันกงทีมซ้ายที่เป็นตัวละครแปลงร่างมานะ ก็ลดโทสะเช่นกันลดโทสะศัตรูเช่นกันนะครับ ทีมซ้ายก็เป็นทีมแนวแบบแนวเตะตัดขาแล้วกันเนาะแนวลดโทสะนะครับ ก็ค่อนข้างได้เปรียบฮะมี ผมกำลังจะพูดว่าเล่าปี่หิวเลือดนะฮะเล่าปี่ตายแล้วนะ ตอนนี้ทีมซ้ายเหลือ5ตัวนะครับก็5-4นะตอนนี้นะฮะ ทีมขวาเองก็เจ็บอยู่นิดนึงนะฮะจูกัดเลี้ยงยิงอีกรอบนึงครับ1ล้านมีแน่นะ1.6 ล้าน ติดมึนงงไป2ตัวนะฮะกวนอูเก็บตัวละครหลักไปได้นะครับ ตายแล้ว1นะทีมขวามือ กลายเป็น5-3นะครับ เดี๋ยวครับทีมขวายังคงติดมึนงงอยู่นะติดนานมากนะครับ เสี่ยวเกี้ยวเบิ้ลเข้าไป น้องกวางหิวเลือดนะฮะ เดี๋ยวเลี้ยวประสานมาครับ2 ล้าน ยังคงเก็บใครไม่ได้นะฮะ จูกันเลี้ยงยิงไปอีกรอบหนึ่งครับ1 ล้านไหม1 ล้านพอดีนะฮะ ติดมึนไป2ตัวนะครับลดโทสะไปแล้ว1ทีมขวามือนี่ยืนนิ่งเป็นกระสอบทรายแล้วนะตอนนี้นะครับ สถานการณ์แย่มากนะครับทีมขวามือตอนนี้เตียวครับหลุดแล้วนะฮะ แล้วก็โดนมึนงงไปอีกรอบหนึ่งแน่นอนนะครับจูกัดเลี้ยงจัดไปอีกล้านหนึ่งไป ติดมึนไป2แล้วนะครับ กวนอูเรียบร้อยนะฮะกวนอูเก็บไปถึง2ตัวเลยทีเดียวนะครับ ก็เป็นพ่อหนุ่มหัวเขียวกับทวนนะฮะ <laughs> ผมเคยตั้งชื่อนี้ให้เขาด้วยนะครับ <laughs> โอเคนะครับเดี๋ยวผมขอแคปหน้าจอก่อนนะครับไปทำหน้าปกเนาะ เสียงผมอาจจะขึ้นจมูกนิดนึงก็ต้องขออภัยนะครับ มันขึ้นไปเองนะผมไม่เกี่ยวนะครับก็ไม่ได้ป่วยไม่ได้อะไรนะมันเป็นเองนะครับ โอเคนะผมไม่สนใจแล้วว่าเป็นอดีตหรือเป็นปัจจุบันหรือเป็นอนาคตนะ เราดูอย่างเดียวนะครับดูที่สนามที่9เลยนะครับ72 ล้านปะทะกับ64 ล้านนะครับก็เป็น5-4นะเป็นง่อกกปะทะกับบุยกกนะครับ5-4นะฮะ ทีมซ้ายมีตัว damage หนักอย่างกำเหลงด้วยนะครับ จิวยี่ทีมซ้ายไม่รอช้าเปิดไปล้านกว่าๆนะฮะ ล้านห้าติดเผาไหม้ไป4นะครับ เสี่ยวเกี้ยวทั้ง2ทีมก็แลกกันไปนะฮะ เดี๋ยวครับตีเขาที่รีบองครับ รีบองประสานไป ติดมึนงงไป2ตัวนะครับ ทีมขวามือเองเปิดมาก็เสียเปรียบนิดนึงแล้วนะ กำเหลงสับเตียวเลี้ยวครับเก็บได้แล้ว1นะฮะ ออก skill ครั้งหนึ่งจะเก็บได้ไหมยังนะครับ มันติดหาร damage นะเมื่อกี้นะครับถ้าดูช้าๆจะดูเห็นนะครับจะเห็นเองนะ มันติดหาร damage ที่เป็น คล้ายๆดอกบัวตูมนะฮะมันจะหาร damage กัน หรือเรียกว่าแชร์ damage นะครับทำให้ตัวเองไม่โดนมากเกินไปนะ เสี่ยวเกี้ยวโดนเตียวไม่ใช่เตียวกำเหลงสับ โอ้ ตานี้กำเหลง top form มากนะฮะเก็บไปถึง4ตัว ในการออก skill 4ครั้งนะครับก็ เป็นศึกอีกศึกหนึ่งที่ค่อนข้างดูดีนะฮะน่ากลัวแล้วก็สนุกมันด้วยนะ โอเคเราไปดูอีกคู่หนึ่งแล้วกันนะครับ เป็นสนามที่8นะครับ72 ล้านปะทะกับ73 ล้านนะครับก็เป็น5-5นะ จะเป็นง่อกกปะทะกับวีรบุรุษนะครับ เราไปดูกันเลย โอเคนะครับทีมขวามือมีตัวเกรียนด้วยนะฮะเป็น กาเซียงนะฮะแจกสถานะพิษให้ศัตรูนะครับ เสี่ยวเกี้ยวทีมขวาตบไปครับ จะสังเกตไหมครับว่าตอนแรกจิวยี่ทีมซ้ายมันต้องได้ออก skill นะครับ แต่จิวยี่ไม่ได้ออก skill เพราะว่าอ้วนสุดทีมขวาไปเตะโดนจิวยี่นะฮะ ความสามารถของอ้วนสุดคือ ลดโทสะของศัตรูนะครับ โอกาสเปอร์เซ็นต์การติดน่าจะ50ขึ้นนะฮะ น่าจะ 50% ขึ้นไปนะครับ ก็ลดโทสะไป1หรือ2เลยนะครับ ทำให้จิวยี่เนี่ยออก skill ไม่ได้นะครับตอนนี้ออกได้แล้วนะครับเพราะว่าอ้วนสุดไม่ได้เตะนะ เรือปาดหน้าไปติดเผาไหม้3ตัวนะฮะ ตอนนี้ทีมขวามือเอง ยัง คงเสียเปรียบอย่างหนักนะครับเพราะว่า ตอนนี้เหลือลิโป้ตัวเดียวที่ยังเล่นได้นะนอกนั้นก็ติดปืนงงไปนะครับ นี่แค่ turn ที่2ทีมขวายังโดนหนักขนาดนี้นะครับ นะอ้วนสุดเตะเข้าจิวยี่ครับ ลดโทสะไป1แล้วก็บวกโทสะให้ทีมตัวเองนะ จิวยี่ตีปกติเก็บไป1นะครับเป็นเสี่ยวเกี้ยว นะครับลิโป้ควางหอกไป ลดโทสะไป1ทุกตัวนะครับ นะเรียบร้อยนะครับลิโป้ทีมขวาไม่รอดณตอนนี้เหลืออ้วนสุดตัวเดียวอ้วนสุดเตะจิวยี่ครับ ยังคงถึกอยู่สำหรับจิวยี่นะฮะ จิวยี่ตีปกติเก็บอ้วนสุดไปนะครับก็เป็น ชัยชนะที่ เกือบจะแพ้เลยทีเดียวนะ ถ้าเกิดว่าทีมขวามือ มีพลังลบเพิ่มอีกสักล้านหนึ่งนะครับทีมซ้ายก็ไม่น่าจะรอดนะดูจากเลือดนะฮะ อย่าง ตัวที่ถือธนูเนี่ยก็เหลือประมาณ 2% ลิบองก็ 2% จิวยี่ก็ 4% เลือดที่เหลืออยู่นะครับ 4% ของ 100 นั่นแหละนะก็น่าสงสารมากนะ ก็อย่างที่ว่านะครับถ้าทีมขวามือมีพลังลบเพิ่มอีกสัก1 ล้าน ทีมขวามือชนะแน่นอนครับ เนื่องด้วยอาจจะเป็นความสามารถอ้วนสุดกาเซียงนะครับอ้วนสุดก็ ถ้าเตะศัตรูด้วย skill นะครับถ้าออก skill พูดให้เข้าใจง่ายๆแล้วกันนะครับ ถ้าอ้วนสุดออก skill ใส่ตัวละครใด ตัวละครนั้นจะออก skill ไม่ได้นะครับเพราะว่าจะโดนลดโทสะนะ ก็เป็นข้อดีของอ้วนสุดนะครับมันก็เป็นตัวป่วนนั่นแหละนะเป็นตัวป่วนเลยนะ ตัวต่อมาก็เป็นกาเซียงครับกาเซียงทีมขวามือเมื่อกี้นะ ก็แจกสถานะพิษนะครับอย่าลืมนะครับว่า สถานะพิษเนี่ยมันจะแรงกว่าสถานะเพลิงไหม้นะครับ แรงกว่าแน่นอนนะครับแต่ อันนี้ผมไม่แน่ใจจริงๆนะครับความคิดเห็นส่วนตัวและก็ประสบการณ์ส่วนตัวที่ผมเจอมา ผมก็ว่าสถานะพิษแหละนะฮะมันแรงกว่าเพลิงไหม้นะครับ อ่ะ นานาจิตตังนะครับ <laughs> แล้วแต่ความคิดของท่านผู้ชมนะฮะ มนุษย์ทุกคนนะครับมันก็เหมือนเหรียญบาทนะฮะมันมีสองด้าน ด้านหัวกับด้านก้อย คนเองก็เช่นกันนะครับด้านดีกับด้านไม่ดีนะฮะ ถ้าเราจะเข้าหาคนอื่นนะครับเราก็เอาด้านดีเข้าหานะครับ แต่ถ้าคนที่เราจะเข้าไปหาเนี่ย เขาร้ายมา เราก็ต้องเอาด้านร้ายของเราไปปะทะนะครับ คือถ้าเราดีเกินไปเราก็อยู่ยากโดนกดขี่ข่มเหงนะครับ แต่ถ้าเราดีบ้างเลวบ้าง เราก็จะอยู่ได้แบบ สบายใจ นะครับ ก็เป็นคำพูดเตือนใจเล็กน้อยจากเด็กอายุ 17 อย่างผมนะ ก็โอเคนะครับขอบคุณท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ ฝากกดติดตามด้วยนะครับเดี๋ยววันพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะฮะบ๊ายบายสวัสดีครับ